สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อ้อมก็จะมาสอนพับจรวดที่ร่อนดีและร่อนไกลอีกแบบหนึ่งนะคะ และวิธีการพับก็ง่ายมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีพับกันได้เลย
ยาวไป
มาดูวิธีพับกันได้เลยนะคะ อันดับแรกก็จะพับเส้นแบ่งครึ่งกลางตรงนี้นะคะ พับขึ้นมาเลย โดยจัดมุมกระดาษทั้งสองมุมให้ตรงกันนะคะ เมื่อตรงกันแล้วรีดได้เลย แล้วกางออกนะคะ เราก็จะได้เส้นตรงนี้นะคะ หลังจากนั้นก็พับส่วนมุมทั้งสองข้างลงมาค่ะ ให้ได้ส่วนปลายแหลมๆแบบนี้นะคะ จะพับทีละข้างหรือว่าพับพร้อมกันก็ได้ค่ะ
ขัดเนาะ
นี่นะคะ เมื่อได้แบบนี้แล้วก็พลิกกลับมาค่ะ แล้วพับเหมือนเดิมนะคะ อีกรอบหนึ่งนะคะ อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลย ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้พับส่วนหัวนะคะ ลงมานะคะ โดยให้ตรงขอบตรงนี้นะคะ นี่นะคะ ให้ปลายแหลมๆนะคะ ตรงกับขอบตรงนี้นะคะ กระดาษเริ่มแข็งแล้วเราก็ค่อยๆรีดนะคะ เดี๋ยวจะเกิดรอยยับนะคะ ตัวนี้จะพับง่ายนะคะ เดี๋ยวก็เสร็จแล้วนะคะ หลังจากนั้นก็ ประกบทั้งสองข้างเข้าหากันเลยค่ะ นี่นะคะ โดยจัดส่วนหัวให้ตรงกันนะคะ แล้วค่อยๆไล่มาที่ปลายของปีกนะคะ เมื่อตรงกันแล้วรีดได้เลย นะคะ ขั้นตอนต่อไปก็จะพับปีกค่ะ โดยจะพับลงมาเลย โดยให้ขอบด้านล่างนะคะ เหลือ1เซนนะคะ
ยาวไปยาวไป
แล้วพับอีกข้างหนึ่งค่ะ นี่นะคะ โดยจะจัดให้ส่วนปีกนะคะ ตรงกันนะคะ ส่วนหัวนะคะก็ใช้มือค่อยๆบีบนะคะ เนื่องจากกระดาษค่อนข้างจะหนานะคะ แต่ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ พับส่วนปีกนะคะขึ้น1เซนค่ะ นี่นะคะ แล้วจัดให้ตั้งฉากแบบนี้นะคะ แล้วเรามากางออกดูกันได้เลย นี่ค่ะ เราก็จะได้จรวดที่พับง่ายนะคะ แต่ว่าร่อนดีและร่อนไกลมากเลยนะคะ นี่นะคะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น้องๆก็ลองนำไปพับดูนะคะ สำหรับวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
สวดสวด